36/40 ค่ะ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 ไซส์ 36/40 1 กล่องมี 8 1 กล่องใหญ่มี 8 กล่องเล็ก 8 กล่อง inner หรือ 8 กล่องเทียนนะคะอึ๊บนะมันมีอะไรดูซิ คุณ เป็นกุ้งต้ม สีแดงมาก สีสดมากทุกคน สีสดมากเลยนะคะแล้วก็ ใช้ง่ายอยู่ประมาณสัก 70-80 ตัวโลนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็อยู่ในกล่อง semi box นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เหลือจากการผลิตเพื่อส่งออกนะคะ เป็นตัวเปอร์เซ็นต์ที่เกินออเดอร์มานะคะ แสดงว่าสเปคจะเลิศเลอ perfect นะคะ ลักษณะการผลิตนะคะก็คือจับได้ขึ้นมานะคะ แล้วเขาจะมีการคัดไซส์แล้วก็น็อกเสร็จแล้วก็เข้าเครื่องต้มเลยค่ะ ต้มเสร็จเราก็ใส่บล็อกแล้วก็ฟรีนะคะ แล้วก็เป็น packing แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจนะคะ Line @Kaidee Seafood นะคะ มาดูราคาได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัว ที่ราคาช็อคนะคะ เพราะว่าจะลดสต็อกนะคะ โอเคค่ะ